สวัสดีครับท่านผู้ชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องวันสบายสไตล์สะวิสห์นะครับ วันนี้ ฝนตกไม่ได้ออกไปไหนนะครับท่านผู้ชม พอดีวันนี้ จะ นั่งเฝ้าจอทีวีด้วยนะครับเพราะว่าวันนี้เป็นวันที่สิบเก้าวันโหวต นายกรัฐมนตรีของประเทศไทยนะครับก็เลยต้องนั่งเฝ้าหน้าจอสักหน่อย <laughs> แต่ไม่ซีเรียสนะครับ ก็เลยอยากจะทำอาหารเช้า มารับประทานนะครับก็เลยลงมือเองเลยครับเข้าในสวน ก็จะวันนี้ก็จะต้มผักไปหาผักมานะครับ แต่พระเอกก็คือ วันนี้จะทำน้ำพริกขโมย น้ำพริกขโมยนี่ก็ท่านผู้ชม บางท่านก็จะ ร้องอ๋อทันทีว่าน้ำพริกขโมยนั้นทำกันอย่างไรนะครับแต่โบราณเขาที่เขาเล่ามานะครับสมัยก่อนๆเขาบอกว่าขโมยเนี่ย เวลา เป็นขโมยแล้วขโมยของเขาเสร็จเนี่ยเวลาการทำมาหากินของท่านขโมยเองเวลาจะตำน้ำพริกก็ต้องตำมันเสียงดังนะครับปุ๊ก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 นะครับเสียงดังใช้สักกระเบือครกเบืออะไรเนี่ยมันไม่ได้ เพราะฉะนั้นก็ต้องทำแบบเงียบๆเงียบๆก็คือเอา พริกสดเนี่ยครับ ส่วนผสมก็มีพริกสด นะครับเอาตามใจชอบว่าจะเอาเผ็ดหรือไม่เผ็ดนะครับ แล้วก็มีส่วนผสมก็มี หัวหอมนะครับมีหัวหอม แล้วก็มีกะปินะครับมีกะปิ หรือว่าจะใครที่ชอบผงชูรสก็ใส่ผงชูรสเข้าไปนะครับ แล้วก็เอาน้ำร้อนใส่นะครับน้ำใส่แล้วก็เอาใช้ช้อนก็ได้บี้บี้หรือใช้มือก็ได้นะครับยำยำยำขยำขยำขยำให้เข้ากันนะครับดูรสชาติปรุงรสชาติแล้วก็พร้อมที่จะ รับประทานได้นะครับ กินได้ทันที <laughs> แล้วก็จะมี รายการต้มผักนะครับลุงสวิทย์จะต้มผักนี่ก็ผักชะอมนะครับ มีผักชะอม ที่จะต้ม แล้วก็ ผักเหมียง นะครับนี่นี่ผักเหมียง นี่ผักเหมียง แล้วก็ ยอดมันสำปะหลังนะครับแบบชนิดก้านแดงนะครับนี่ ก็มีผักเหมียง ชะอม แล้วก็ยอดมันสำปะหลัง แล้วก็ ยอด มะรุมนะครับนี่ยอดมะรุม อันนี้เป็น เป็นผักที่จะต้องต้มนะครับต้องต้มต้มให้สุกแล้วเดี๋ยวมากินกับน้ำพริกขโมยนะครับ ก็ผักเหมียงนี่เวลาต้ม แล้วนี่ ก็น่ารับประทานไม่ใช่น้อยเลยนะครับก็เป็นอาหารสำหรับสว สวนี่ไม่ใช่สวนู้นนะครับสวสูงวัย <laughs> แก่แล้วครับ กินข้าวกับน้ำพริกสิจ๊ะ แล้วก็มี ผักสดนะครับ ผักสดก็มีอะไรบ้างก็มีกระสัง ไอ้นี้ดีนะครับมีประโยชน์พอขึ้นตามต้นปาล์มเยอะแยะมากมายนะครับไอ้นี่กินสดๆเลยนะครับ แล้วก็มี ไอ้นี้ไม่ใช่บอนนะครับไอ้นี้เป็น เป็นชนิดคล้ายๆบอนแต่ว่ากินสดๆได้นะครับ เขาเรียกออกดิบนี่ออกดิบนะครับ กินสดๆได้ ไม่คันนะครับ แล้วก็ผักสดๆต่อมาก็เป็น ยอดมะม่วงหิมพานต์นะครับ ใต้ภาคใต้เขาเรียกยาโฮยาโฮย แล้วก็ มันปูนะครับนี่มันปู เพราะผักที่บ้านหลังบ้านลุงสวิตได้เยอะนะครับอันนี้เป็นผักสดนะครับอันนี้ผักสด อันนู้นเดี๋ยวต้มนะครับ เดี๋ยว ลุงสวิตจะหั่นนะครับหั่นให้เสร็จแล้วก็ ผักตรงนี้เอาไปต้มนะครับแล้วก็ตรงนั้นไม่ต้อง ก็เดี๋ยวค่อยมาดูหน้าตากันว่า ทำเสร็จออกมาแล้วเป็นอย่างไรนะครับเดี๋ยวค่อยพบกันในช่วงหน้านะครับ ท่านผู้ชม นี่ ลุงสวิตไปเอาน้ำร้อนใส่นะแล้ว ขยำแบบนี้เลยขโมยขโมยเขาทำแบบนี้ท่านผู้ชม ไอ้นี่ไม่ใช่ว่าขโมยนะครับไอ้นี่เป็นเป็นสูตรของโบราณโบราณนะครับเขาบอกว่า ทำน้ำพริกขโมยเนี่ยมันไวนะครับแล้วก็ไม่มีเสียง เดี๋ยวก็เอา ถ้ารสชอบรสชาติแบบไหน ถ้าชอบเปรี้ยวก็ใส่เปรี้ยวเยอะๆใส่มะนาวเยอะๆใส่ผงชูรสลงไป แต่ลุงไม่ชอบนะครับ ผงชูรสนี่ก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้ นี่คือ พริกขโมยนะครับที่โบราณโบราณเขาทำกันมาเดี๋ยวนี้ภาคใต้ ที่ลุงสวิตอยู่นะเขาก็นิยมทำนะครับแต่ว่า น้ำพริกขโมยเนี่ยจะกินได้อย่างดีก็เอาสองมื้อนะครับเพราะว่ามีน้ำร้อนผสมส่วนผสมลงไปด้วย แต่ถ้าสามมื้อเนี่ยรสชาติจะเปลี่ยนไปนะครับท่านผู้ชม แต่มื้อแรกนี่สุดยอดเลยครับเดี๋ยวไปกินกับปลาทูนึ่ง สุดยอดจริงๆ เดี๋ยว ลุงสวิตจะไปต้มผักนะเดี๋ยวไปพบกันที่หน้าโต๊ะอาหารเลยนะครับท่านผู้ชม ครับเนี่ยก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับท่านผู้ชม ก็ถือว่าเสร็จ พระเอกวันนี้นะครับท่านผู้ชมก็เป็น น้ำพริกขโมยนะครับที่ลุงสวิทย์ทำกับมือจริงๆนะครับ อืม ก็ จิ้มกับอะไรจิ้มกับผักสดก็ได้ ภาคใต้นี้จะมีสตอนะครับส่วนมากจะมีสตอ อันนี้สุกแล้ว สุกจะเป็นสีดำนะครับสตอ เราก็เป็น คล้ายๆกับต้นบอนนะครับออกดิบ อันนี้ปอกกินได้เลยเนี่ยจะจะลอกกินแบบนี้ครับนี่ กินกินได้เลย อืม ก็มี ปลาทู ปลาทูนึ่งนะครับ อันนี้ ท่านผู้ชม ผักที่ลุงสวิทย์ให้ดูตอนนี้ลวกเสร็จเรียบร้อยแล้ว ผักลวก แล้วก็มี หน่อไม้ลวกนะครับลุงสวิทย์เอามาจากกาญจนบุรีเนาะมาจากภาคกลางมาปลูกไว้เยอะแยะมากมายนะครับแต่ตอนต้มเนี่ยต้มทั้งเปลือกเลย เนี่ยตอนตอนลุงสวิทย์ต้มก็จะอยู่ลักษณะนี้ท่านผู้ชมเนี่ยจะเป็น ต้มไปทั้งเปลือกเลยก็จะหวานดีมาก อันนี้ ภรรยาของลุงสวิทย์แกงอันนี้เป็นแกงปลา ปลาตามลำคลองนะครับอันนี้เป็นปลาซิว นะครับเป็นปลาซิวปลาเกล็ด ก็ประมาณนี้กับข้าวมื้อนี้มื้อเช้านะครับ สำหรับผักนี่ก็ถือว่าโอเค อ่าอีกอย่างนึงครับเดี๋ยวเกือบลืมไปนี้ภรรยาทำ ผมดูแล้วน่าจะเป็นเห็ด เห็ดปาล์ม นะน่าจะเป็นเห็ดปาล์มนะครับ เป็นเป็นต้มยำคล้ายๆกับซุปหน่อไม้ นะครับ ลองชิมดูแล้วก็ถือว่าอร่อยนะครับ ก็อาหารมื้อเช้านะครับก็ คงจะมีเท่านี้นะครับแล้วก็นี่ลุงสวิทย์ตักข้าวมาเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวต้องก่อนอื่นต้อง ชิมของภรรยาก่อนนะครับ อร่อยไหม อืม ต้องบอกอร่อยสิครับ ภรรยาทำต้องอร่อยครับ อืม อันนี้เป็น ลวกชะอม กินกับน้ำพริกขโมยท่านผู้ชม ใส่แบบนี้แล้วอ้ำเลย อืม สุดยอดครับท่านผู้ชมหน่อไม้ จิ้มแบบนี้เลย น้ำพริกขโมยเนี่ย จริงๆแล้ว ภาคใต้นี้เขากินนะครับเขา เขาจะเอาผัก เอาผักแล้วม้วนๆแล้วจิ้มลงไปนะครับจิ้มจิ้มลงไปแล้วไปกินข้าว เขาจะไม่นิยม ตักแบบลุงสวิทย์เนี่ยลุงสวิทย์ตักแบบนี้เปลืองนะเอาไปใส่ เขาจะ เอาผักมา ม้วนๆแล้วจิ้มจิ้มแล้วก็ใส่ปากแล้วกินข้าวตามเลยเนี่ย ก็จะประมาณนี้ ไอ้นี้เข้ากันนะครับกับท่านผู้ชม กับ ไอ้ปลาทูปลาทูนึ่ง กับน้ำพริกขโมย เข้ากันนะครับ เข้ากันนี้หมายถึงว่ากินอร่อย แต่ลุงไม่ค่อยกินเพราะว่า บางอย่างมีก้างเยอะ ลุงควันกรามหักไปแล้วซี่หนึ่งแล้ว ทีนี้การเคี้ยวก็ไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่ อย่างนี้ก็ถือว่าผ่านนะครับ เอาผักสด กระสังกระสัง ท่านผู้ชม ไอ้นี่เขาว่าลดน้ำตาลในเลือดด้วยจริงหรือเปล่าก็ไม่รู้นะลุงไม่รู้นะ อืม จิ้มเลยอืม อืม สุดยอดครับ ไอ้นี่ออดิบ ไม่ใช่บอลนะอืม เยี่ยม ครับท่านผู้ชม ขอบคุณที่กดติดตามนะครับเช้านี้ก็ <laughs> ลุงสวิทย์ตำ น้ำพริกขโมย พระเอก แล้วก็ผักลวกนะครับเนี่ยสวกินแบบนี้ครับท่านผู้ชมไม่มีอะไรหรอก ส่วนมากจะกินแต่ผัก ฟันเฟืองฟันฟางก็ไม่ค่อยดีแล้ว ครับขอบคุณที่กดติดตามนะครับ เป็นกำลังใจให้ลุงสวิทย์นะครับ อย่าลืมกดติดตามให้ลุงสะวิสห์ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้เดี๋ยวก็คงจะลุงสะวิสห์กินข้าวก่อน แล้วก็จะไปนั่งเฝ้าจอทีวีนะครับวันนี้เขาเลือกนายกของประเทศไทยนะครับ ก็ คงก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ บายบาย เดี๋ยวลุง กินข้าวก่อนนะครับ